มาดูสีสันประจำปีกันหน่อยนะฮะ
ครับ
เมื่อเช้าเพิ่งจะเล่าข่าวฉายาฝั่งรัฐสภาสภาอับปางไปล่าสุดฉายาฝั่งทำเนียบออกมาแล้วนะครับนักข่าวทำเนียบช่วยกันตั้งขึ้นมานี่คือฉายารัฐบาลปี
โอ้โฮ ครับ
64 ยื้อยุทธ นี่มีที่มานะครับฉายารัฐบาลประจำปีนี้ให้เหตุผลเอาไว้ก็คือเป็นรัฐบาลที่มีความขัดแย้งทั้งในส่วนของอำนาจและตำแหน่ง
อืม
และยื้อให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งต่อไป นี่คำว่ายื้อยุทธที่มาคือแบบนี้
ครับ
มาถึงการตั้งฉายาให้กับรายบุคคลกันบ้างคนแรกเลยครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกตั้งฉายาว่าชำรุดยุทธโทรม
อืม
เนื่องจากที่ผ่านมาครับท่านถูกโจมตีรอบด้านทั้งเรื่องการบริหารทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่ล้มเหลวเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิด
อืม ค่ะ
-19 แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะยังอยู่ในตำแหน่งแต่ก็ทรุดโทรมเสื่อมสภาพไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือว่าจิตใจ
อืม อา
ครับ
ท่านต่อมาคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับถูกตั้งฉายาว่ารองช้ำ
อืม
เพราะตลอดทั้งปีที่ผ่านมาพี่ใหญ่ในตระกูล3ปออย่างพลเอกประวิตรประสบกับปัญหาเรื่องช้ำๆเจ็บช้ำๆเจ็บซ้ำๆมาโดยตลอด
โอ้โฮ ครับ
โถๆๆ
โดยเฉพาะ ปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐ
อ๋อ
ที่มันมีรอยร้าวมันมีการแตกแยก
อืมๆ
อืม
ซ้ายก็น้องรัก
ครับ
ขวาก็ลูกน้องที่รักนี่น่าจะหมายถึงร้อยเอกธรรมนัสหรือยังไง
ค่ะ
อา
อืม
หักใจเลือกใครไม่ได้ก็เลยต้องแบกความเจ็บช้ำไว้เพียงคนเดียว
อื้อ
ก็
โอ้โฮ
ฮือ
กลายเป็นฉายารองช้ำนะฮะ
เออ
ปิดท้ายที่คุณอนุทินครับรัฐมนตรีสาธารณสุขถูกตั้งชื่อว่าวัคซีน
อืม
ต้องออกเสียงดีๆนะ
วัคซีน
ไม่ใช่วักใช่ไหม
ไม่ใช่วัคฮะ คือมันก็เพี้ยนมาจากคำว่าวัคซีนเนี่ยแหละ
ครับ
ท่านถูกวิจารณ์หนักเกี่ยวกับการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งทุกครั้งเวลาให้สัมภาษณ์ท่านก็จะออกมาโต้ตอบอย่างดุเดือด
อืม ครับ
เหมือนพี่วักอะไรแบบนี้
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นที่มาวัคซีน นี่
อ
อืม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ฝั่งสภาเขาก็บอกว่ารีเด็ดก็คือปักวัคซีนเต็มแขนแต่สุดท้ายมาไม่ตามนัด
า ครับ อา
ค่ะ อะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ